ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจใสๆ ใจเย็นๆ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ให้ใจของเราไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ให้ใจของเราเกลี้ยงเกลี้ยง ใจใสๆ ใจสบายๆ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆ อย่างไม่ต้องมีพิธีรีตองง่ายๆ ไปรวม หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเบาๆ สบายๆ ให้ใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ แตะใจไปที่ศูนย์กลางกาย อย่างนุ่มนวลนะจ๊ะ ค่อยๆวางใจอย่างนุ่มนวล อย่างสบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ถ้าใจของเราไม่เกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งเรื่องอะไรจริงๆ ปล่อยวางได้จริงๆ วินาทีนี้เนี่ย มันก็จะวืดเข้าไปถึงธรรมได้ ในวินาทีนี้เหมือนกัน ถ้าใคร ทำได้อย่างนี้นะจ๊ะ แค่เราปล่อยวางแล้วมันก็ จะโล่งกว้าง ภายใน แล้วใจก็จะเคลื่อนเข้าไปอย่างง่ายๆอย่างนุ่มนวล อย่างเบาๆใจจะใสๆใจจะเย็นๆจะนิ่งอย่างมีความสุข ตั้งแต่กายเบาใจเบา คือกายเหมือนไม่มีน้ำหนัก จนกระทั่ง มันหายไปเลยความรู้สึกที่ร่างกายหายไป เหลือแต่ใจที่นิ่งๆนุ่มๆเบาๆอยู่กับความสุขภายใน ที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆคือกายก็สบาย ใจก็สบาย ยิ่งเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง นุ่มๆเบาๆใจก็ยิ่งเคลื่อนเข้าไปสู่ความสบายมากขึ้น ความสุขก็มากขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุขกับเฉยนี่มันอยู่ด้วยกัน นิ่งแต่มีความสุข สุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ใจก็ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น จนความบริสุทธิ์ ปรากฏเกิดขึ้นเป็นแสงสว่าง แสงสว่างที่เกิดขึ้น เมื่อใจหยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย เป็นแสงที่ นุ่มเนียนละมุนตา ค่อยๆสว่าง ไปเรื่อยๆ แล้วใจก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอย่างนุ่มนวล เคลื่อนอย่างง่ายๆท่ามกลางความสว่าง ก็จะเห็นดวงใสๆ ดวงเล็กบ้างใหญ่บ้าง เป็นดวงใสๆ กลมครอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์ โปร่งเบา มาพร้อมกับความสุขเพิ่มขึ้น ความบริสุทธิ์ของใจที่เกลี้ยงเกลาเพิ่มขึ้น ดวงใสๆ ยิ่งเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดไม่ยั้งเลย จะดิ่งเข้าไปในกลางดวงใสๆ ที่ขยายไปรอบตัว ทั้งใส ทั้งสว่าง ทั้งมีความสุข แล้วก็มีความบริสุทธิ์ของใจ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้งเลย จะวืดเข้าไปอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นแตะใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ วางกลับไปถึงองค์พระใสๆ เห็นองค์พระภายในใสๆ ใส บริสุทธิ์ เหมือนกระจกใสๆบ้าง เหมือนน้ำใสๆบ้าง เหมือนเพชรใสๆ เพชรที่ต้องแสง หรือใสยิ่งกว่าเพชรบ้าง ขึ้นอยู่กับใจ เราหยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย มีความสุขความบริสุทธิ์มากแค่ไหน ภาพนั้นก็จะปรากฏเกิดขึ้น องค์พระก็ เล็กบ้างใหญ่บ้าง ใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นสำหรับนักเรียนใหม่ผู้มาใหม่ก็แตะใจไปเบาๆอย่างเนี้ย หายใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่างไม่มีพิธีรีตอง ส่วนคนที่ทำคล่องแล้วก็วืดจึกเข้าไปถึงดวง ถึงองค์พระภายในยิ่งยิ่งขึ้นไป เห็นดวงในดวงบ้าง องค์พระในองค์พระบ้าง ใจก็ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ใจบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นจะได้เป็น ภาชนะรองรับ บุญใหญ่ต่างๆที่ เราทำมาตั้งแต่ตอนเช้า เจริญภาวนา บุญจากการบูชาข้าวพระ บุญจากการถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่ภิกษุ สมณเณรผู้ประพฤติธรรม ทุกๆบุญเลย แต่ละบุญก็จะเป็นดวงใสๆ มารวมตัวอยู่ในกลางกายของเรา เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ทั้งในปัจจุบันนี้และก็ในอนาคตไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเนี่ย ให้เรามีทั้งอายุ ยืน มีวรรณะผิวพรรณผ่องใส สวยงาม มีความสุขกายสุขใจ มีกำลังกายมีกำลังใจ มีความเฉลียวฉลาด ในศาสตร์ทั้งปวง มีธนสารสมบัติมีทรัพย์ มีบริวารสมบัติ มีทั้งบริวารมีทั้งพวกพ้อง มากมายทีเดียว มีทั้งธรรมสมบัติ คือได้บรรลุธรรมด้วย พูดง่ายๆก็จะได้ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน และกับวิชาธรรมกายด้วย บุญทุกๆบุญจะเชื่อมต่อตรงนี้ ที่กลางกายของเรานะจ๊ะ โดยเฉพาะบุญบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นบุญที่เนื่องโดยวิชาธรรมกาย ต้องเฉพาะวิชาธรรมกายเท่านั้นจึงจะประกอบพิธี บูชาข้าวพระได้ คือนำไทยธรรมอาหารหวานข้าว ซึ่งเป็นของหยาบนี้เนี่ย กลั่นให้เป็นของละเอียด โดยวิชาธรรมกาย และก็น้อมนำไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านดับขันธปรินิพพานนานมาแล้ว คือขันธ์ทั้งหลายที่จะทำให้เวียนว่ายแต่เกิด ในภพทั้งสามนั้น ดับสลายไปหมด เหลือแต่ธรรมกาย อรหัตผล เข้าสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งนับ อสงไขยไม่ถ้วน จะนับจะประมาณไม่ได้ นับพระองค์ไม่ถ้วนทีเดียว ไม่ซ้ำพระองค์ มีพระธรรมกาย ปรากฏอยู่ในอายตนะนิพพาน ทั้งพระธรรมกายของ พระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสัพพัญญูพุทธเจ้า พระธรรมกายเหมือนกันหมดต่างแต่ขนาดและพระรัศมี ซึ่งจะทำอย่างนี้ได้ ก็ต้องประกอบวิชาธรรมกาย และทุกๆครั้งมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ตั้งแต่พระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร พระมงคลเทพนีสดจันทสโร และคุณยายอาจารย์ทั้งสอง คือมหารัตนปฏิกา จันทร์ขนนกยูง รัตนปฏิกาทองสุขสำแดงปั้น ซึ่งตอนนี้ท่านเป็นสมณะเทวบุตร อยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต หรือดุสิตบุรีที่เราคุ้นเคยวงบุญพิเศษ พอถึงวันเวลาดังกล่าวท่านจะรวบเอาหมดเลย ทั้งพวกเราทั้งเครื่องไทยธรรม ดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานข้าวเนี่ย ประกอบวิชาธรรมกาย ทับทวีไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายดังกล่าว ที่ท่านอยู่เป็นเนื้อนาบุญในอายตนะนิพพาน ซึ่งเลยภพสามขึ้นไป สามเท่าของภพสามเป็นอายตนะนิพพาน มีพระนิพพานนับไม่ถ้วนแล้วล้วนแต่เป็นพระธรรมกายทั้งสิ้น ซึ่งจะไปถึงตรงนี้ได้ไม่ใช่ง่ายต้องประกอบวิชาธรรมกาย จึงจะไปถึง ผู้ที่ปราบมารเท่านั้น ภาคปราบเท่านั้น จึงจะทำอย่างนี้ได้ เวลาจะปราบมารต้องผ่าน รวบอายตนะนิพพานนี้ผ่านไปไกลกว่านั้น ดังนั้นบุญจึงเกิดขึ้นมากมาย สมัยที่คุณยายอาจารย์เรายังอยู่คุณยายอาจารย์ขนกยูง ท่านจะ สั่งนักสั่งหนาว่าอย่าขาด คุณยายทองสุขก็เช่นเดียวกัน ว่าจะขาดการบูชาข้าวพระ มันเป็นบุญอจินไตย เป็นอสาธารณะไม่ทั่วไป จะต้องเฉพาะผู้ที่ มีเชื้อสาย ของวงบุญภาคปราบล้วนอย่างนี้แหละ ข้ามภพข้ามชาติมา จึงจะมารวมชุมนุมเอาบุญใหญ่นี้ได้ และบุญใหญ่นี่แหละก็จะให้ผลดังที่ได้กล่าวไปแล้วนั่นแหละ ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย ก็จะบังเกิดขึ้น ติดเป็นผังสำเร็จ ไปทุกกาย ตั้งแต่กายมนุษย์หยาบ กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหม กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัส เรื่อยไปเลย ในทุกๆกาย เราได้ บูชาข้าวพระไปเมื่อเช้าแล้วณช่วงเวลานี้เราจะได้ประมวลรวมบุญ คำนวณบุญทั้งหมด ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ทั้งในปัจจุบันชาติและในอนาคต ไปทุกภพทุกชาติกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้นโลกทุกคนต้อง กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆ โดยวิธีการหยุดนิ่งดังกล่าว ให้ใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ นะจ๊ะ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ให้ใจเบิกบาน ให้แช่มชื่น ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ นะจ๊ะ